เย้ ในสุดเราก็ทำได้ ลองดูว่าหนูแย้มจะปรับได้ไหม
YimYam TV สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาเล่นจรวดน้ำค่ะ
อ้าวมันแบบนี้เหรอคะแม่ปุ๋ยสั่งจาก TikTok มานะคะ ฮะในกล่องจะมี2อุปกรณ์เหรอคะ
ค่ะ
อุปกรณ์จะมี2อย่างนะคะ จะมีตัวจรวด
อันนี้นะคะ คือตัวจรวดที่เราวางบนนี้ แล้วพอเราใส่สายยางลงไปมันก็จะพุ่งบิน
ฮะ อย่างนี้เลยเหรอคะพร้อมจะเล่นหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
ไปเร็วเด็กๆสามารถประกอบได้เองไหม อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมีสายยาง
โอ้มีไม้
ต้องดึงสายยางแบบที่อะไรรู้ไหมไม่ให้สายยางมันพับอย่างนี้ การที่สายยางมันพับนะคะ จะทำให้น้ำออกน้อยนะคะ ทุกคนแม่ปุ๋ยนะคะ ใช้สายยาง เสียบเข้าตัวเชื่อมนะคะ แล้วก็ล็อกเรียบร้อย ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวฐานเราจะมีตัวจรวดวางทับตัวฐานอย่างนี้อีกทีนึง แล้วหนูยิ้มก็จะทำการเปิดน้ำยิ้มเปิดน้ำเปิดน้ำโอ้ ยิ้มยิ้มหัวตก น้ำพุ่งสูงมากหนูแย้มไปปิดน้ำก่อนหนูแย้มไปปิดน้ำก่อนแต่นี่จรวดของเรา เพราะว่าตรงนี้มันเอียง ฐานมันเอียงเราต้องหาที่ฐานมันวางแบบตรงๆอะค่ะ
ไว้บนแทมโบลีนดิ
น้ำจะได้แบบไม่นั่น
ใช่
อ่ะเรามาลองดูว่าหนูยิ้มหนูแย้มคิดว่าจะวางแทมโพลีนได้นะคะ เดี๋ยวเราต้องวางตรงๆนะแทมโพลีนต้องมั่นใจนะคะว่ามันจะไม่เอียง
อ่าฮะ
อ้าว อ่ะหนูแย้มพร้อมนะหนูแย้มเปิดหนึ่ง เนี่ยมันไม่ตรงอ่ะมันเหมือนน้ำมันเหมือนวิถีน้ำมันไม่ตรงมันเลยทำให้จรวด อ่ะเปิดค้างไว้แล้วหนูแย้ม
โอเค
ไปแล้วนะ เปิดแรงๆหนูแย้มเปิดแรงๆ ว้าวพอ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 แล้วได้แล้วเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเบาอ่ะ มันทำไมขึ้นลงหนูแย้มพอก่อนพอก่อน แป๊บพอ
ว้าว
เย้ ในสุดเราก็ทำได้ อุ้ย เอาหยิบออกวางไหมวางไหมวางเลยวางเลย
วางเลย
วางวางทับเลยวางทับเลย
ไป
ไปแล้ว เอออย่างนี้แหละ เจ๋งมาก
เย็บเห็นว่าหนูยิ้มปรับน้ำแรงเกินก็เลยทำเบา
อ๋อมันอยู่ที่ความแรงของน้ำด้วยค่ะทุกคนมันจะมีน้ำพุ่งออกมาตรงนี้แล้วเราก็เอาจรวดไปครอบไว้นะคะ อ้าวพร้อมนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้เพราะว่าจรวดเบี้ยว เมื่อกี้วางจรวดไม่ตรง
อ่า
เอาแล้วนะพร้อมนะ
เพราะว่าหนูยิ้มขึ้นค่ะมันก็เลยเอียงเมื่อกี้
อ๋อ Are you ready?
เย้ ติด ต้องเอา
โอ้ โอ้ ก๊อกมันหลุดเดี๋ยวปิดน้ำก่อนซ่อมก๊อกก่อน แม่ปุ๋ยใช้สายเคเบิลแบบนี้นะคะรัดเพื่อความแน่นอ่ะพร้อมแล้วนะ พร้อมนะ เอาหนูย้ำจะเปิดนะคะ ย้ำเปิดเลยเปิดแรงๆเปิดแรงๆ
มันต้องประมาณนี้
เอาแล้วเอาแล้วนะ
วู้ฮู้
ไปแล้ว เอาแล้วก็นอน จะหล่นขึ้นแล้วโอ้โหเป็นมิวเร่งขึ้น สูงมาก สูงมาก
ระวังมันตกใส่นะ
ว้าวว้าย โอ้ย
ตกอีกแล้ว
เอาไปเอาไปเสร็จอีกละ
ไม่ตรงไม่ตรง
ต้อง พร้อมนะ
มันไม่ตรง
ทุกคนมา ไปโอ้โหยังเร็วยังเร็วขึ้นยังเร็วเลย ขึ้นยังเร็ว หนูแย้ม
ระวังตกนะ
โอ้ใช่ รังตกนะ โอ้ยังเร็วหนูแย้มลองปรับหนูแย้มลองปรับให้มาอยู่ข้างล่างหนูแย้มจะลองเบาน้ำนะคะ
โอเค
ทำน้ำให้ออกนิดเดียวพอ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  พอพอ
ฝามันจะหลุด
ลงอีกนิดนึงไม่เป็นไร หนูแย้มลงอีกนิดนึง
อย่างนี้แหละ
แย้มลงอีกนิดนึงค่ะขอลงอีกนิดนึงค่ะลองดูว่าจะทำได้ไหมแต่ไม่ถึงไม่โดนพื้นนะ ลองดูว่าหนูแย้มจะปรับได้ไหมพอ ขึ้นอีกนิดนึงขึ้นอีกนิดนึง อันนี้ก็เตี้ยเกิน อันนี้ก็เตี้ยเกิน โอ้ยโอ้ย โอ้ย เราใช้มือตักได้ด้วยนะตักน้ำอ่ะ
อ่าฮะ
บางครั้งมันก็หล่นลงมานะเราต้องใช้มือแบบตักแบบเร็ว
ว้าว
โอเคพร้อม ไป
Let's go. เปียกเหมือนลงเลยเนี่ย
เอาแล้ว
เราทำได้เราส่งจรวดขึ้นไปบนฟ้า
เราส่งจรวดขึ้นไปบนฟ้า
จะลองหันดูนะ
ขึ้นอีกนิดไหม พอพอ
ว้าว
พอหนูแย้มพอ พอเลยมาใกล้ๆมาเร็วมาเล่นกันโอ้ยยังสูงอย่าโดนนะอย่าโดน สูงมากนะทุกคนดู มันสูงมากค่ะ โอ้ยอันนี้อยู่ได้นานสุดเลย อย่ามีใครไปโดนแทมโพลีนนะ
ขอลองได้ไหมตักน้ำสักหนึ่ง
จะตัดน้ำใช่ไหมอ่ะลองดู ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เห็นไหม ไม่ต้องปิดน้ำเลยได้อยู่ได้ตรงอยู่
เอาอีกนิดนึงไหม
พอแล้วแม่ปุ๋ยว่า โอเคได้ ไปเลย หนูแย้มจะขึ้นอีกนะคะพอก่อน
โอเค
ว้า
Whoa!
วอยู่ได้นาน อยู่ได้นานมาก
อย่างเงี้ยมันจะหล่นแล้ว อยากเล่นกับพี่
เอานะ เจ็บมือไหมอ่ะ โอ้ เอาเลยเอาเลย
หนึ่ง สอง สาม
พร้อมนะ
Aha! แล้วจะส่งลงจอด
ไป แย้มจะส่งยานอวกาศขึ้นบนฟ้าแล้วก็จะให้มันลงกลับมาจอดที่เดิมไป
Let's go!
ไป let's go เอาแล้วนะดูหนูยิ้มจะคอยดู ซึ่งหนูแย้มอยู่ฝั่งตรงนู้นนะคะไว้ปิดเปิดน้ำไปแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ได้เหรอได้เหรอ
Aha!
โอเค
แล้วก็อีก อีกและ อีก
โอ้โห โอ้โห อ้ายเจ๋ง อ่ะพร้อมไป
Let's go! น้ำพุเล็ก
ไป โอ้
Whoa!
ลงขึ้น ลง ขึ้นโอ้โหยังเร็วเลยขึ้นลงขึ้นลง โอ้โหเจ๋งอ่ะ ขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ วู้ เจ๋ง
อย่างนี้มาก่อนเลยขอลอง
โอเคเดี๋ยวหนูยิ้มจะลองบ้าง พร้อม
Let's go!
เอาแล้วนะ เอาแล้ว ยังไม่ขึ้นนะคะตอนนี้จรวดของเรากำลังจะขึ้นกำลังจะขึ้น กำลังจะขึ้น ใจเย็นๆใจเย็น ลง ขึ้น โอ้ โอ้ยังสูงลง โอ้ขึ้น
Whoa!
อันนี้เราต้องแบบว่า น้ำหนัก มือในการเปิดน้ำนะคะ เปิดเบา เปิดเยอะ เปิดแรงอ่ะ โอ้โหเจ๋งอ่ะ ตุ้ม เลยโอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ของเล่นอยากจะเล่นของเล่นเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะแล้วไปกดสั่งซื้อได้ที่ TikTok ช่องของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ หนูยิ้มเป็นคนมีพลัง ที่สามารถสั่งการให้จรวดจะขึ้นหรือลงหรือจอดได้
ขึ้นอีกนิด
ขึ้นให้กลายเป็นน้ำพุนิดหน่อยได้ไหม
โอเค ขึ้นอีก
ขึ้นให้กลายเป็นน้ำพุนิดหน่อยได้ไหมโอ้ยน้ำพุจิ๋ว
ขึ้น
เปิด
เอียงนะ
สนุกสนานมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวหนูยิ้มหนูแย้มนะคะขอตัวลาไปเล่นจรวดน้ำกันต่อนะคะ <laughs> ขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ อันนี้แรงเกินไปแล้วโอ้ยหยดน้ำ
ขึ้นให้เท่าหัวเพื่อน
อ่ะขึ้นให้เท่าหัวเพื่อนดูซิหนูยิ้มจะบังคับได้ไหม ขึ้นให้มันเท่าๆกับหัวหนูแย้ม
เกินแล้ว
เกินแล้วเอา <laughs> สำหรับคลิปนี้นะขอตัวลากันไปแล้วนะคะจริงๆละลากันมาจริงๆแล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย